ต้มปลาป่นมื้อนี่ ป่นกินกับบักแข้ง ถั่ว ถั่วก็เหี่ยวไปเลย ต้มน้ำนี่ ซื้อปลา ซื้อปลานิล ซื้อปลานิลมาสามโล เดี๋ยวมา คั่วเอือบไว้แต่หนึ่ง กับ ตากแดดไว้จักสองตัว ไปแต่ทอด ปลานิล หกตัวครับ สองตัวโลละ นี่ครับปลานิลที่ซื้อมา ที่นี่นี่หกตัว ตัวนี้น้อยอันบ่แม่นอันตัวน้อยสิบเอ็ดมา ตัวนี้สิป่น อันนี้สิคั่วใส่ตู้เย็นไว้ ตัวนี้น้อยทำนี่ก็สิ แพ้ครึ่ง เห็ดปลาแดดเดียว เดี๋ยวขอเวลาทำกันเด้อ เดี๋ยวครับปลาคั่วเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเอาไว้ท่าหนึ่งครับ อันนี้ใส่ถุงนี่สิต้มมื้ออื่น ต้มไปกินตอนเฮ็ดงานมื้ออื่นเช้า ตัวหนึ่ง กินเช้ากินเที่ยง เครื่องหัวกับเครื่องหาง แต่ว่าอันนี้เฮ็ดปลาแดดเดียวครับ แค่ ครึ่งเลยเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า เสียวตากแดดไว้ นี่อยู่ห้าตัวครับมันมีอยู่สี่ตัว นี่แหละครับ เจียว เฮ็ดปลาแดดเดียวไว้แต่ทอด กินกับ แจ่วก็ตำบักหุ่งบักถั่วไปซะละ อันนี้ก็ที่คือ ต้มมื้ออื่นกับหนึ่งหนึ่งมื้อใดคิดอยากมาจังซี่หนึ่ง แต่นี่ต้มป่นนี่ต้มสุกแล้วนี่ มีแต่สิป่น แต่ว่าตอนนี้ก็ จะได้เอาบักพริกมาคั่ว สิลองป่นใส่ เออกินแมงดาครับเพราะว่ากินแมงดามีอยู่เสียวกินแมงดาใส่ที่ป่นปลาใส่กินแมงดาหอมๆ เออครับปลา ที่ป่นปลานิลปลานิลหน่อยตัวนึง นะครับป่นกินครับ หมักถั่ว อันนี้หมักถั่วแล้ว นี่หมักแข้ง นี่ครับที่ป่นกินกับบักถั่วกับบักแข้งนี่แหละตัวนี้หน่อยตัวนึง กินผู้เดียวกับตัวเดียวก็อิ่มแล้วครับตัวนี้หน่อยนี่แต่ป่นมันก็จะได้หลายอยู่ ป่นปลานิล เดี๋ยว ใส่ ก้างออกก่อน ก้างก็หลายเด้ เอาแต่เนื้อมัน ก้างมันก็หลายเติบอยู่เอาก้างออกแล้วครับเฮ้ย บ่ได้ เนื้อก็หลายเติบอยู่เด้บ่แม่นน้อยๆนะครับปลานิลตัวนึง มันก็ก้างมันก็หลายอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นก้างน้อยมันเป็นก้างใหญ่ๆมันบ่คือปลาขาวนะปลาขาวก้างมีทั่วไปเลย พี่น้องที่มาเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพที่ซื้อป่นปลากินนั่น ส่วนมากครับป่นปลานิลนี่แหละครับมันหลาย ว่าป่นปลาเค็งปลาเค็งงานเทียนป่นปลานิล ปลาเค็งแพงกว่าปลานิลนะครับ นี่ที่มาป่นขายถุงละเก้าบาทจังได๋สิไปคุ้มค่า พระเจ้าก็ป่นปลานิลนี่แหละครับปลานิลมัน ถือ เนื้อมันก็ได้หลายพอ นะครับ อันนี้ก้างมัน โอ้หลายเติบเลยครับ ใส่ พริกใส่ หัวหอมเข้าไปแล้วมันบ่หน่อยเด้ ตัวนี้หน่อยกินบ่เบิดพุ่นเด้ ใส่หอมเข้าไปครับ ใส่น้ำปลาเข้าไปยังจักหน่อยบัดนี้ ชิมเบิ่งน้ำต้มแล้วบ่เผ็ดปานใด บ่บ่เค็มปานใด อันนี้นะของแซ่บ ของแซ่บมันอยู่นำอันนี้แหละ อย่าว่าหลายว่าหน่อยว่าหลายเลย แค่ครึ่งช้อนชานึงเด้อันนี้ บักพริกนี่ก็ประมาณเกือบกลายครึ่งช้อนชาอยู่ พอแล้วครับตำซ้ำนี่ เนี่ยครับป่นปลาบาดนี้สิได้ เอาน้ำต้มปลาร้าใส่ได้บาดนี้ แล้วนะครับป่นปลานิล นี่แหละครับป่นปลานิล กับผักแข้งบักทั่ว มาเด้อครับเด้อแซ่บนำกันเด้อ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ ป่นปลานิลครับกินกับบักทั่วกับบักแข้งครับผม สำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ